แก เจ้าแม่ขี้งกมาแล้วแก
เขามาแล้วแกก็ไปต้อนรับเขาสิเผื่อวันนี้เจ้าแม่เขาจะสั่งอาหารบ้าง
ไม่มีทางอะกาแฟแก้วเดียวนั่งทั้งวันเชื่อฉัน
เออรีบๆไปกาแฟแก้วเดียวอ่ะก็ยังดี
สวัสดีค่ะ วันนี้รับอะไรดีคะ
อเมริกาโน่แก้วหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ ฉันบอกแล้วไงกาแฟแก้วเดียว สงสารเจ้าของร้านจังเลย ถ้าวันๆเจอแต่ลูกค้าแบบเนี้ย จะมีตังค์จ่ายค่าน้ำค่าไฟไหมเนี่ย ค่าไฟก็ยิ่งมาแพงอยู่ด้วย ได้ข่าวว่ารัฐบาลจะขึ้นค่าไฟอีก ร้านรอเจ๊งชัดๆ
ห่วงตัวเองก่อนเถอะจ้า ถ้าเกิดว่าร้านเจ๊งขึ้นมาเนี่ยแกก็ตกงานเนาะ
ไม่ต้องมาย้ำ ฉันรู้ตัวดีจ้ะ
ได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เลือกโต๊ะได้เลยนะคะ
พี่คะ ขอเมนูหน่อยค่ะ เฮ้ย วันนี้ร้อนจังเลย
คุณลูกค้าคะ อย่าเห็นแก่ตัวสิคะ ลูกค้าท่านอื่นเขาก็ต้องการพัดลมเหมือนกันนะคะ
ทั้งร้านมีพัดลมตัวเดียวเหรอ ทำไมต้องมาพัดลมที่ฉันกำลังใช้อยู่ ฉันมาก่อนก็ต้องได้ใช้ก่อน มาทีหลังก็ต่อคิวไปนะคะ
ลูกค้าคะ ให้พัดลมมันหมุนหน่อยก็ได้ ลูกค้าท่านอื่นเขาจะได้ลมด้วย ไม่ใช่เอาไปจ่อตัวเองแบบนี้ เห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่าคะ
นี่แกกล้าว่าฉันเห็นแก่ตัวเหรอ ถ้าอยากได้พัดลมก็มาให้เช้าๆสิ
คุณลูกค้าร้อน ลูกค้าท่านอื่นเขาก็ร้อนนะคะ แบ่งๆกันใช้ ไม่เห็นจะเป็นไรเลย
นี่เธอ ถ้ารู้ว่าพัดลมไม่พอก็ไปซื้อมาเพิ่มสิ บริการลูกค้าหน่อยสิ ไม่ใช่หวังแต่จะเอากำไรจากลูกค้าอย่างเดียว ลงทุนซื้อพัดลมเพิ่มอีกสักตัวสองตัวคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ในความเป็นจริงทางร้านเรามีพัดลมหลายตัวนะคะ แต่ฉันเนี่ยทนคุณมานานแล้วนะ คุณมานั่งที่ร้านทุกวัน เอาโน้ตบุ๊กปลั๊กไฟมาใช้เอง แถมยังชาร์จโทรศัพท์ชาร์จ iPad แล้วก็ยังมาใช้ Wi-Fi ฟรีที่ร้าน แต่สั่งกาแฟแค่แก้วเดียว นั่งทั้งวัน วันละไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง แค่ค่าไฟที่คุณใช้ก็แพงกว่าค่ากาแฟที่คุณสั่งแล้ว คุณไม่รู้สึกว่าเอาเปรียบร้านหน่อยเหรอคะ
อ้าว ร้านไม่ได้แจ้งนี่ ถ้านั่งหกชั่วโมงต้องสั่งอะไรบ้าง ถ้าร้านจะไม่ให้นั่งนานขนาดเนี้ย ไม่เขียนป้ายติดไว้เลยล่ะ ว่าห้ามนั่งนานๆ
นั่งน่ะมันนั่งได้ค่ะทางร้านไม่ได้ห้ามว่าจะนั่งกี่ชั่วโมงแต่คุณลูกค้าเนี่ยก็ควรเห็นใจทางร้านบ้าง ทุกครั้งที่คุณมาคุณก็จะนั่งแต่โต๊ะนี้ แล้วก็เอาพัดลมมาเปิดใส่ตัวเองคนเดียวโดยที่ไม่แบ่งคนอื่นเลย ทำแบบนี้ไม่มีมารยาททางสังคมเลยนะคะ
นี่เธอเป็นใครกล้าดีไงมาสั่งสอนฉัน
เออพี่คะ ไม่เป็นไรค่ะ หนูไม่ใช้พัดลมแล้วก็ได้
เป็นค่ะน้อง พี่ทนผู้หญิงคนนี้มานานแล้ว แต่ละวันเนี่ยไม่อยากให้เข้าร้านเลย เห็นแก่ตัว ชอบเปิดเพลงเสียงดังรบกวนลูกค้าคนอื่นด้วย
เธอเมนมาเปล่า ทำไมต้องมาแสลงกับฉัน ฉันก็เป็นแบบนี้ทุกครั้ง เจ้าของร้านยังเห็นว่าอะไรฉันเลย เธอมายุ่งอะไรด้วย
เจ้าของร้านไม่ว่าแต่ฉันทนไม่ได้ ถ้าทนร้อนไม่ได้ก็กลับบ้านไปนะคะ
ได้เธอจะเอาแบบนี้ใช่ไหม อยากดังเดี๋ยวจัด ทุกคนดูนะคะร้านกาแฟร้านนี้ค่ะ พนักงานไล่ลูกค้าอย่างกับหมูกับหมา ฉันก็มานั่งทำงานปกติ ก็ไม่ได้มานั่งฟรีนะคะ ฉันก็มาสั่งชากาแฟกินตามปกติ แต่ร้านบอกว่าห้ามนั่งนาน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่านานของเขาเนี่ยกี่ชั่วโมงถึงเรียกว่านาน ดูไว้เลยนะคะหน้าพนักงานคนนี้เลยค่ะ ทำกับลูกค้าแบบนี้ อย่ามาอีกเลยนะคะ อย่ามาเลยนะคะร้านเนี้ย เด็กเสิร์ฟมหาภัย เดี๋ยวฉันจะแชร์เข้าทุกกลุ่ม แกได้ดังแน่
ถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เชิญค่ะ กาแฟแก้วเนี่ยไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะถือว่าฉันเลี้ยง
ฉันมีเงินไม่ต้องมาเลี้ยงฉัน ฉันเลี้ยงตัวเองได้
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า ขอโทษนะคะ นุ้ย เธอทำแบบนี้กับลูกค้าได้ยังไง
คุณไมค์คะ เขากำลังเอาเปรียบร้านแล้วก็ลูกค้าคนอื่นของเราอยู่นะคะ
เธอหยุดพูดได้ละ <laughs> คุณลูกค้าคะ <laughs> นี่ค่ะคุณลูกค้า เชิญตามสบายเลยนะคะ คุณลูกค้าอยากทานอะไรอีกไหมคะ เพื่อเป็นการขอโทษ วันนี้ทุกเมนูที่คุณลูกค้าสั่งฟรีค่ะ
ต้องแบบนี้สิ ดูวิธีคิดของเจ้าของร้าน ถึงว่าเขาได้เป็นเจ้าของร้าน แต่แก ได้เป็นแค่ลูกจ้าง
คุณลูกค้าอยากทานอะไรเพิ่มไหมคะ สั่งมาได้เลยนะคะ ทุกเมนูวันนี้ ฟรีค่ะ
ฉันจะไม่ถือโทษกับลูกจ้างชั้นล่างก็ได้ เอาอเมริกาโน่เย็นแล้วก็เค้กมะพร้าว
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเชิญลูกค้านั่งรอสักครู่นะคะ
นี่ลุง ฉันใช้พัดลมนี้อยู่ ทำไมไปเป่าตัวเองแบบนี้ แล้วฉันจะใช้อะไร
ก็ผมร้อน ให้ผมใช้หน่อยไม่ได้หรือไง
ฉันมาก่อนนะ หัดมีมารยาทบ้างได้ไหม
ทำไม มาก่อนมาดังแล้วทำไม คุณมาร้านคาเฟ่ แต่คุณกลับเอาพัดลมของร้าน ไปเป่าให้ตัวเองคนเดียวไม่คิดจะให้คนอื่นใช้บ้างหรือไง แบบนี้เหรอที่เรียกว่ามีมารยาท
ถ้าอยากใช้ก็เชิญมาให้เร็วกว่านี้นะคะ
ผมมาที่หลัง แต่ผมก็มีสิทธิ์จะใช้ นี่มันเป็นของส่วนรวม ผมก็จ่ายตังค์ หรือ คุณอยากจะมีปัญหา
คนสวยไม่อยู่คนบ้า น้องกาแฟพี่ได้ยัง น้องกาแฟพี่ได้ยัง
คุณพี่คะ คุณพี่ต้องรออีกสักครู่นะคะ พอดีตอนนี้เรากำลังไปเก็บกาแฟจากต้นอยู่ค่ะ
งั้นไม่เอาละ เอาแค่เค้กมะพร้าวมาก่อนก็ได้พี่จะไปละ
โอ๊ย ลืมบอกไปเลย หมดค่ะ
นี่แกตั้งใจแกล้งฉันใช่ไหม
อุ๊ย เปล่านะคะ ปกติคุณพี่ก็ชอบนั่งนานๆนี่คะ มาแต่ละทีไม่เคยต่ำกว่าหกชั่วโมงเลย ทำไมจู่ๆวันนี้กลับเร็วล่ะคะ กาแฟคุณพี่กำลังเดินทางมาแล้วนะคะ
อีลูกจ้าง
ลูกจ้าง แล้วมันทำไมล่ะคะ ฉันทำอาชีพสุจริตไม่ได้ไปขอข้าวใครกิน
ได้ฉันไม่กินแล้วก็ได้
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปเนี่ยฉันจะไม่มาเหยียบที่ร้านนี้อีก
ก็ได้ค่ะแล้วแต่คุณพี่เลยนะคะ ขับรถดีๆนะคะ ระวังตกข้างทางนะคะ
เป็นไงหนุ่ย ฝีมือของลุง
ขอบคุณมากเลยนะคะลุงวุฒิทำดีมากเลยค่ะ วันนี้ลุงวุฒิอยากกินอะไรคะเดี๋ยวหนูเลี้ยงเองค่ะ
ชาไทยแก้วเดียวก็พอ ถ้ามันมารังแกเธออีกบอกลุงนะ
ค่ะ
นุ้ย เธอทำกิริยาแบบนั้นกับลูกค้าเนี่ยมันไม่ถูกนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเอาเปรียบร้านแต่เธอก็ไม่ควรทำแบบนั้น เราเปิดร้านเพื่อต้อนรับลูกค้า ที่ลูกค้ามาใช้บริการ ก็เพราะว่าเขาไว้ใจในการบริการของเรา เขาก็แค่อยากได้ที่ที่เงียบสงบแล้วก็นั่งสบาย
ค่ะ แต่ลูกค้าคนอื่นก็ไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ลูกค้าเนี่ยมันมีหลายประเภทอยู่แล้ว ทุกคนไม่เหมือนกันอยู่แล้ว หน้าที่ของเธอคือบริการทำให้ลูกค้าประทับใจ
ค่ะ
ต่อไปอย่าทำแบบนี้อีกนะ เรื่องวันนี้ฉันหวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีก
ค่ะ